อร่อยไหมลูก อืม กินเยอะๆ จะได้หายไวๆ กินน้ำเกลือแล้ว กินยาเรียบร้อย อือฮึ อือฮึ ดูมีมือคนขโมยของน้องด้วย อะไรคะ เอาอะไรอีกลูก กินไปจะได้มีแรง โอ้โหเก่งแท้เยอะ โอ้ โอ้อนุเก่งแท้อนุเก่งเก่งแล้ว อืม นี่แม่ก็ให้กินยาต้านกับยาลดกรดแล้วนะคะ แล้วก็กินน้ำเกลือแล้ว มีแรงนิดนึงว่ะ มีแรงกินยาแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะทำตาแป๊วแววแล้ว โอ้โหเขียวใหญ่เลยบ่ลูก โอ้โหเขียว เขียวใหญ่เลย อร่อย อร่อยจงเบย ดูมือ ดูมือ มือคลำหายาก ให้ไปกินมุมอื่นไม่กินนะ ต้องกินมุมนี้ มุมประจำของหนูค่ะ แม่รู้ไหม ว่ามันเป็นมุมประจำของหนูนั่นเนี่ย เป็นไงลูกกินเสร็จก็นอนเด้อ นอนพักผ่อนจะได้มีแรง จะได้หายไวๆเนาะ วันนี้คุณหมอก็มา ตรวจร่างกายให้น้องงามตาแล้วนะคะ ก็รอ ดูว่าแบบอาการน้องจะดีขึ้นไหมนะคะ เพราะว่า เจาะเลือดไม่ได้ วัดไข้ไม่ได้นะคะ คุณหมอก็ให้ยาต้านไว้นะคะ ยาต้านไวรัสแล้วก็ ยาลดกรดนะคะ ก็ต้องดูอาการน้อง วันต่อวันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝนตกนะคะ ทำให้ ช้างเด็กไม่สบายเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ ต้องเฝ้าระวังกันนะคะ ไม่ว่าจะช้างเด็กช้างโตนะคะ ก็มาเป็น คนไข้ ดูคนไข้เขาทำหน้า เป็นไงลูก ว้าย คนเก่งแม่ หายไวๆนะคะ นี่ นี่ อันนู้นคนเก่ง นี่นะคะ อึเขา อึงามตา อึเมื่อกี้ อยู่ ยัง อึยังมูกเต็ม อืมคนเก่งกินน้ำเยอะๆ คนไข้นะคะดู โอ้ไปเล่นโคลนอะไรเต็มเลยลูก ฮะ ไปแล้วค่ะ เขาไปหาเออเขาไปหาพ่อเขาแล้ว เขาไปหาพ่อเขาแล้ว อืมอืม อืม นะ อ่าคุณพ่อเรียกแล้ว พ่อบอกหายดีนะหายไวๆนะ ไปแล้ว ฝนตกเด้อ อืออือ เด่นขี้ต้ม พี่งามก็กอดน้องห่วงน้อง น้องไม่สบายนะคะดูน้องไม่สบายสิอู้ อู้ ไม่ใช่ดูได้ ถึกยาเลยบ่ฝนตกเด้อคุณแม่เอ้ยนั่นลงเม็ดมาแล้ว โอ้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 อีหยังดอกนี่เขาอ้ายมือผู้ใดนี่อ้าย <laughs> มือผู้ใดขี้ลายแท้ เอ้ย เอ้ย โอ้ถูดากถูดากถูดาก อือหือเต็มคาราเบลเลยงามตาเย้ย เต็มแม่เลยขี้ตุ่มไหม เอ้ย เออลื่นลื่น อากาศร้อนอบอ้าวนะคะ อืมอืมอืม อืม อืม เขาก็คึกคักเออ มันแมนบอละคนไข่นี่ฮะ ฮะ นี่ยังนี่ โอ้โอ้ถูดากถูตัวอีกอ้าว หลังจากที่สปาโคลนแล้วไปบอกพ่อจ๋าหรือยัง ฮะบอกพ่อจ๋าหรือยัง ไปแล้วค่ะ ให้พี่เสียตัดใบไผ่มาให้งามตานะ นี่ค่ะพี่เสีย โอ้เสียงฝนมาแล้ว ให้กินทั้งนั้นเลยนะ โอ้ โอ้โอ้โอ้อะไรมามาน้องกลัวแล้วไง ไปกินทางโน้นไป ไปงามตาไป อืมอืม อืม มาทางนี้มาทางนี้ ดูพี่งามอยากกินของน้องด้วยอ้าว อยากกินกับน้องเนาะ ให้น้องกินใบไผ่นะคะ อันนี้หมอบอกว่าจะช่วย เรื่องระบบภายในท้อง กระเพาะลำไส้ ช่วยในการขับถ่ายด้วย ขับถ่ายง่ายอะไรเงี้ยนะคะ ไปแล้ว ดูตัวเขาสิ โอ้ไม่สบายวันเดียว อืม อืม เคาะระฆังแล้ว หายแล้วใช่ไหมลูกเคาะระฆังนี่ โอ้มีแรงเคาะระฆังแล้วหายแล้ววะนี่คนนี่ฮะ งอนแม่มั้งแม่ไม่ได้อยู่บ้านวันหนึ่งงอนแม่เลยบ่ อ่าไม่ได้อยู่ดูเขาวันหนึ่งงอนเลยไม่สบายเลย เสียงลมมาแล้ว อืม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  อืม เออเออ เออคึกคักใหญ่เลย อืมอืม เออ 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 ว้าย <laughs> อะไรลูกฮะเออเออ เออเจอฝนคึกคักใหญ่เลยงามตาเนี่ยเออ เออ เออนี่หยัง คึกใหญ่เลย คนไข่อีหยังคึกคักแท้คนไข่นี่ อืม พ่อไปตัดสมุนไพรอยู่นะ ฝนสาดมาจากฝั่งนู้นนะคะ ดูลมนะ นี่แม่กับลูก โอ้น้องกับพี่ เออ เออ งามตา ขุดหลุมกระเดวกระเดวไว้ให้พี่งามเลยเอ้า เออ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> เอ๊ะ ช้างไม่สบายอะไรคึกคักแท้ เมื่อเช้าซึมๆนะ พอบ่ายมาค่ะ ดีใจฝนตก เออ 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 ได้ยาไปมีแรงเลยบ่ล่ะ เออ ได้ยา คึกคักขึ้นเลย นี่ อึก็เป็นก้อนนะ อึเป็นก้อน อืม อืม โอ้ย ค่อยๆเดิน โอ้ ลม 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 โอ้ย เนาะ เอาดีๆ เอาดีๆ เอ๊ะ เดินดีๆ โอ้ย เนาะ เออ เออ เย่ดากพี่งาม เต็มเต็มเลย ขี้ตมคาราเบลมาก เต็มคาราเบลมากเลย ขี้ตมเนี่ย โอ้ ดูพ่อเล่สิซึนามิ เออ ทางคุณก็ซึนามิ ทางนี้อีหยังนี่ วาซาบิว่านี่ เบิ่งบ่ได้เลย ลูกสาวผู้ใดบุนี่ วาย ไฟเนี่ย คือขี้ลายแท้ ฮะล่ะ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว คือขี้ลายแท้เนาะคนเนาะ เอาตกหลุมเลยบาดนี้ เอา อยากปรับพื้นที่ใหม่อยู่นะคะคุณแม่ แต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนตก คุณพ่อก็ตกมันค่ะ เอาดินเขาบ่ได้ คุณ พ่อก็มาตกมันอีก ดินก็อยู่ตรงนู้นอีก พอดีเลยนะคะทุกคน จะเอาดินเข้ามาถมก็ไม่ได้ สงสัยต้องเอาทรายแล้วแหละ นะ ต้องเอาทรายมาลงแทน ใช่ไหมหนู ต้องเอาทรายลงให้หนูแล้วนี่ อืม จ้า พี่งามทุจ้า โอ้ยเนาะ เบิ่งเพิ่นกอดน้องเพิ่นละเอ้ยหายไวๆลูก อู้อู้อู้อีหยังอู้อู้ยอีหยังเออเออโอ้ขาพี่งามอู้อู้ เออหยังเนาะ อีหยังเนาะ อีหยังเนาะ ตื่นเต้นกับฝนตีเนาะหมู่เขานี่ คือสิหายแล้วล่ะหายเถอะเนาะ สำเนีก็แฉะแล้วอย่าสิมาตกอีกเถอะ เนาะงามตางามตาบอกว่าที่นอนหนูอ่ะจะเป็นสระอยู่แล้วนะอืม เห็นไหมหนูเลยไปนอนกับพ่อจ๋า เออเอามุดใต้ขาพี่งามเอา เอา เอาตีล่ะ เอาตีล่ะ หลอดทองพี่งามบ่ลูกเอาหลอดทองหนูจังสิหายไข่บ่หนูจังสิหายไข่บ่โอ้ยเบิ่ง เบิ่งค่ะคุณแม่โอ้เบิ่งค่ะโอ้ยโอ้ยลูกหละคอยโอ้ยยายกอดน้องกอดน้องให้ความอบอุ่นน้องโอ้พี่งามนี่ เบ้ยเป็นตาฮักเป็นตาแพงคักพี่กับน้องเพิ่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เออเออเอ็นดูน้องเนาะพี่งามเนาะ โอ้ยนะ <laughs> พี่พี่งามรักน้องเรงนะลูก โอ้โอ้โอ้ลื่นลื่นลื่นโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยน้องคุกเข่าลื่นพี่งาม พี่งามก็ไม่ให้น้องลุกเอาน้องไปทางนู้นแล้วน้องไปทางนู้นแล้วโอ้โอ้กลัวเหยียบน้องกลัวเหยียบน้อง เอ้ยเนาะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยหยังอ้วน มีแห้งบ่ล่ะเออมีแห้งเนาะโอ้ยมีแห้ง ได้ยาแล้วก็คึกคักเนาะ โอ้พี่งามขี้โมเลยบัดนี้เอ้า พี่งามมวนคือกันแล้วเนี่ยอ่ะกินแล้วก็ไปเล่นต่อเอา เอากินแล้วก็ไปเล่นต่อ เอาแล้วตีลังกาแล้วบัดนี้เอา มวนตีเนาะ ระวังขาหลังใส่น้องโอ้โหโอ้โหโอ้โหดู ตรงนี้เป็นโบหมดแล้วอะ ดูอะ ต้องไม่ให้เด็กๆอยู่ที่คอกสักอาทิตย์หนึ่งนะ ถึงจะแน่นได้ ดูอะจากที่เราทำเสมอๆก็เขาก็ขุดโบเรียบร้อย เขานอนแล้ว เออ กอดน้องอีก ชวนเล่นขี้ตม พอดีเลย ทั้งที่นอนทั้งขี้ตมอยู่ด้วยกันเลยทีนี้เอ้า พี่งามบอกว่าให้เล่นแต่ทางนู้นทำไมทำทางนี้อีก อ่าทำไมทำให้ทางนี้เป็นขี้ตมเละแบบนี้อีก โอ้ย จังแม่นบ่ฟังเนาะ ฝนเศร้าตกแล้วบ่ ฮ้อนเอาสิตกยามคืนบ่ อืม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  ก็ลุกบ่ขึ้น ไงลูกว้ายเป็นยังไงคะ โอ้มาเก็บใบไผ่ไปกิน อืม เล่นแล้วก็เก็บใบไผ่ไปกิน